ครับผม มื้อนี้เขาก็จะได้พามาใส่บั้งลันนะครับ ผมบั้งของเขานะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งวิธีใส่ครับผมใส่เหยื่อจังไหนเนาะครับ นี่แหละครับบั้งลันของเขา แบบมีฝาปิดท้ายนะครับผมตัวนี้ครับ นี่ครับ ผ่ามาห่อเหยื่อครับผม นะครับ นี่เหยื่อของเขาก็ได้ เขาก็ปั้น แล้วก็ พับผ่าใส่เลยครับผมครับเป็นลักษณะนี้นะครับ เสือกครับผม เอา เขาก็มัด เกี่ยวเขาก็ผ่าแล้วครับ มัดแบบนี้เขาก็ใส่แล้วครับผมนะครับ ฝาปิดแล้วครับ เสร็จแล้วครับผม นะครับ เอาปลาไหลออกกัน ทั้งท้ายนี่ก็ได้นะครับผม นะครับ วิธีเอาออกก็จับจังซี่นะครับผมแล้วก็เท ลงครับผม นะครับ สะดวกสบายครับผมแบบใหม่ครับ อันนี้แบบเก่าเนาะครับผม ครับแตกต่างกันเลยครับ นี่ครับ อันเก่าเนาะครับผมนะครับจะเป็นนั่น ทั้งท้ายเขาก็ จะปิดนะครับผม ปิดไว้ครับผมเอาออกทางหน้าอย่างเดียวครับอันนี้เอาออกทางหลังได้ครับผมนะครับ ถามว่าตัวใดเขาดีบ่นะครับ ก็ไปลองเบิ่งนะครับผม ที่ว่าอันนี้ก็ อยากดีนะครับผมเพราะว่า จะมีไม้ตัวนี้ครับ คัดไว้ครับผม บ่ให้บ้างตีงได้นะครับปลาไหลก็จะสามารถเข้าไปกินอย่าง คักเลยครับผมนะครับจะบ่ได้ระแวงเนาะครับผม นะครับ อันนี้ก็ทั้งหน้าเขาครับผม นะครับ คือกันเลยครับผมทั้งหน้านะ ลิ้นของเขาครับอันนี้ก็ มีลิ้นคือกันครับผมนะครับ